อ้าวสวัสดีนะคะทุกคน เรามาเริ่มกับการแจกเบสซิมของยูกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่วิดีโอเรานะคะ ได้ของช่องได้เกิดมีปัญหานิดหน่อยทำให้วิดีโอทั้งหมดหายนะคะ ซึ่งเบสซิมที่เคยแจกไว้รอบที่แล้วเนี่ย ก็หายไปนะคะงั้นเราไม่พูดเยอะนะคะ คุณยูคนเดิมเองนะคะ แค่เปลี่ยนชื่อช่องอะไรใหม่แบบเออเผื่อมันจะมีอะไรดีๆบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่นะคะ อันนี้คือ Patreon ของยูเองนะคะ ก็คือชื่อเดิมคุณยูกอริกอริซ่าของเรานั่นเองนะคะ คือไม่อยากเปลี่ยนแล้วขี้เกียจ <chuckles> แล้วเราก็อ่าเราจะมาแบบลองโหลดแบบให้ดูนะคะ โดยที่ยูก็จะอธิบายไว้ทั้งหมดแล้วว่าการโหลดเบสซิมเนี่ยคือไม่ได้แค่โหลด ซี ซี นะคะ slider mod ก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าไอ้ตาที่เราทำตามาได้ขนาดนี้นะ คมขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่า slider mod นะคะ ช่วยได้มากๆเลยนะคะ นี่คือหล่อเบอร์นี้เลย ตีลังกาก็ยังไงนะคะ ตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลัง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบยังไงก็หล่อค่ะ เรามาอ่าเราก็ได้บอกแล้วนะคะ แล้วก็รูปตัวอย่างเนี่ยก็คือเราใช้ Reshade นะคะ ในภาพในเกม คือในการเราแต่งซิมทั้งหมดเราก็ใช้ Reshade นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ลง Reshade ภาพในเกมก็อาจจะไม่เหมือนเรานะ ก็คือด้วยความที่อยากให้เหมือนเลยก็คือแนะนำให้ใช้นะคะ Afterlight ของน้อง Simtone นะคะ Reshade Preset อันนี้สำหรับ Supporter นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกเป็นอ่าของน้องอันอื่นที่น้องแจกฟรีอยู่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบตรงปกแบบนี้ อ่าแล้วเรามาเริ่มนะคะ เราก็จะใส่ slider mod ให้นะคะ โดยการเวลาเราวิธีโหลดนะคะ เราก็ดูชื่อ เอ็ม บี Default Beach Slider วี สาม อ่ะอ่านไม่ถูกยังไงอย่าว่านะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ ที่อยู่บอกให้นี่ ก็เป็นการแบบว่าปรับหน้าอกอะไรนะคะ เราก็กดโหลดไปเลย แล้วเราก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาหรือทุกคนเนี่ยจะเอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะคะ อย่าลืมจัดการโฟลเดอร์ mod ให้ดีนะ เพราะว่าหลังจากอัปเดตอะไรอย่างนี้จะได้จัดการง่ายๆเนาะ จะได้แบบไม่ไม่งงนะคะ ส่วนใครที่เขาเป็นสายอ่าลง slider อยู่แล้วเนี่ย คือก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ แทบจะไม่ต้องลงตามกันก็ได้ นี่คือ slider แค่ slider ก็เป็นสิบตัวแล้วทุกคน โหลดเถอะ อย่าขี้เกียจโหลด ถ้ามันขี้เกียจโหลดแล้วมันจะตรงปกไหมเธอ อะ อย่างน้อยขี้เกียจสร้าง ก็ได้นะ แต่อย่าขี้เกียจโหลด เออ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็พอหลังจากเราแจกสไลเดอร์ของเราหมดแล้วเนี่ย เราก็ลงมาที่ อ่า skin makeup preset ของเราได้เลย ส่วนพวก skin makeup เนี่ย นี่ อันนี้คือ non default ของคุณ Northern Sibling นะคะ non default eye color นะ อันนี้ก็คือกดเข้าไป เนี่ย คือ creator ที่ป้ายยานะคะ คือโหลดไปเถอะทุกคนดีนะ นี่คือแบบเป็น eye default ของเรานะคะ นี่ก็จะแบบเราก็โหลดเข้าไปเลย แล้วเขาก็จะมีทั้งแบบ มีทั้งแบบ เอ่อ non default ก็คือเหมือนแบบไปอยู่ในช่องที่ไม่ได้โหลดนะ อ่ะ ทุกคนไม่งงเนาะ อ่ะ เรียบร้อย สมมุติทุกคนโหลด ซี ซี ของเราเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะคะ เอ่อ เราก็มาที่นี่เลยค่ะ Tray นะคะ Tray คือจะต้องใช้อันนี้ค่ะ เราก็กดโหลดไป โหลดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เข้าไปตรงที่เราโหลดเอาไว้ อ่า นี่คืออันนี้นะคะ เราก็ทำการแตกไฟล์เลย สุเบเตะเทนไคนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะแตกไฟล์ทั้งหมดที่นี่ หรือภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น except all นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเครื่องของคุณใช้ภาษาอะไรกันนะคะ ก็แตกมาเลย ปึ๊บ นี่ มันก็จะมีไฟล์เทให้นะคะ เราก็กด copy ค่ะ copy ไปเลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ document นะคะ Electronic Arts The Sims สี่ เข้าไปตรงที่คำว่า tray นะคะ แล้วเราก็วางไฟล์ทั้งหมดไปเลย ส่วนของยูก็คือยูลงแล้วยูก็สร้างอยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นก็จะเอามาให้ทุกคนได้ยังไง อ่ะ ก็ใส่เข้าไป เราก็ลองใส่ให้ดู ใส่เสร็จปุ๊บ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เราก็เข้ามาที่หน้าโหลดตัวละครนะคะ แล้วก็เปิดแกลเลอรี่นี่นะคะ อ่า อย่าลืมติ๊กนะคะว่าให้เห็น ซี ซี ด้วย อ่า นี่ เรียบร้อยนะ สุดหล่อเรามาแล้วนะคะ อาจจะไม่เหมือนตรงที่เพราะว่าเราใส่ขนตาใส่เมคอัพอะไรให้แล้วนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวทุกคนก็รู้หมดนะ เออ ก็เลือกท่าเดินเห็นไหม หล่อเบอร์นี้หรือเปล่า หล่อปะ เออ นี่เราให้ดู นี่ ถ้าทุกคนอยากจะได้ความตรงปกขนาดนี้ หล่อขนาดนี้ก็อย่าลืมนะคะ ใส่รีเชดให้ด้วยนะคะ เออ แต่คือถ้าไม่มีรีเชดก็หล่อนะ เพราะว่าคือแค่หน้าหล่อก็พอแล้วปะ อ่า แล้วเราก็มาเลือกทรงผมทรงใจนะคะ คือนี่ คือหน้าหล่อแล้ว ทำผมแบบไหนก็หล่อ กระเซาะกระเซิงแค่ไหนก็หล่อ จริงปะ <laughs> แล้วเราก็เลือกนะคะ เพิ่มเติมได้ คอนแทคเลนส์นะคะ อ่า ของน้องซิมโทเน่อะไรใดๆนะคะ แต่ถ้าเราคือที่ยูปรับไว้เนี่ยตาอาจจะแบบดูลอยไปนิดนึงนะคะ เออ คือทำไมตาลอยๆล่ะลูก มันก็อยู่ที่คอนแทคนะคะ <laughs> ก็เลือกไปนะคะ อันนี้ก็ที่แปะพิกัดไว้น้องซิมโทเน่นะคะ โหลดคอนแทคคือสวยมาก อ่ะ ความที่ตาลอยไป ทุกคนก็แบบ เออ ปรับได้ ถ้าลงสไลเดอร์ตามเราเราคือ นี่ ก็จะได้หล่อแบบนี้เลย เออ เป็นยังไง อย่าลืมไปโหลดกันนะคะทุกคน เออ เพื่อเอาเลิก เอาเลิกเอาชัย คิ้วเคิร์ฟก็เปลี่ยนได้ อืม หล่อเหมือนกัน จึ้งเหมือนกัน คือเบสดีแล้วอะไรก็ดี เชื่อเรา ไปโหลดกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ อ่ะ อันนี้คือยกมาให้เห็นตัวอย่างจากเบสซิมอีกลุคนึงนะคะ ที่จริงๆเป็นวิดีโอแต่ว่าลืมปิดนะคะ ลืมปิดที่ เอ่อ พอมันถ่ายมาแล้วแสงจ้าหมดเลย แก้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก็คือสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ขอฝากช่องไว้ด้วย เอ่อ แล้วก็จะพยายามลงคอนเทนต์แล้วก็ไลฟ์อะไรให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับก็วันนี้ก็ขอหวังว่าจะชอบนะคะ อย่าลืมไปโหลดกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。
ご視聴